แนนซี่เธอได้เม็ดแตงโมงั้นเหรอ แค่นั้นเองเนอะ แล้วเท็ดล่ะ ได้แตงโมครึ่งลูกเลย ส่วนแอนนี่ก็มีแตงโมทั้งลูกเลยล่ะ โอ้ว้าว เท็ดเธอเริ่มก่อนได้ไหม ได้แน่นอน โอ้ น่ากินจังเลย ตอนนี้เรามาลองแตงโมฉ่ำๆอร่อยกันเถอะ หยุดไม่ได้แล้ว อร่อยจังเลยหวานมาก เห็นไหมฉันกินได้เร็วมากเลย แล้วทำไมถึงมีหน้าแปลกๆอะ โอ้ อะไรกันเนี่ย แอนนี่ ดูสิเธอไม่ใช่แตงโมธรรมดานะ แต่เป็นลูกกวาดข้างในด้วย โอ้ใช่ เธอโชคดีมากกว่าเดิมซะอีก ลองเร็วเข้า ฉันจะกินให้หมดเลย นี่มันอร่อยมากเลยล่ะ ฉันว่ามันง่ายกว่าที่ทำลายมัน เป็นไงล่ะ ใช่แล้ว ตอนนี้ฉันกินลูกกวาดให้หมดเลย มาลองกัน ใช่แล้วเป็นแตงโมลูกกวาดช็อกโกแลต นี่มันอร่อยมากเลย จะกินให้หมดเลย ฉันไม่แบ่งใครด้วยของฉันทั้งหมด แนนซี่ลองเม็ดแตงโมของเธอเร็วๆสิ
Oh.
เม็ดแตงโมงั้นเหรอ
Okay.
งั้นก็มาลองกัน โอ้ให้ตายไม่มีรสชาติเลยอะ โอ้ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ
Wait a second.
ฉันต้องการชุดที่เข้ากันก่อน
Yes.
คุณย่าของฉันสอนวิธีการปลูกต้นไม้ให้ฉันด้วย ฉันสามารถจัดการกับแตงโมได้ในเวลารวดเร็ว ฉันต้องการพลั่วและก็หม้อดินด้วย
Oh my god.
ขุดเข้าไป ขุดเข้าไปเลย โอ้ ขอโทษนะทุกคน ฉันไม่ได้ทันสังเกตนะ งั้นก็กลับมาทำสวนกันต่อเลย เอาล่ะ ฉันต้องฝังเม็ดเข้าไปในดินนะ แบบนี้แหละ แล้วก็คุมไว้ และอย่าลืมรดน้ำด้วยนะ และตอนนี้ก็ต้องรอ โอ้เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มันกำลังโตงั้นเหรอ เร็วขนาดนั้นเลยอะ โอ้ว้าว ทุกคนเห็นไหมฉันเก่งมากเลย บอกแล้วว่ามันใหญ่มาก
Awesome!
พวกเธอเห็นไหม ใช่แล้วฉันมีไอเดียอีกอันด้วยนะ ตอนนี้ฉันหั่นมันออกมาเป็นสองซีกในครั้งเดียวเลย พร้อมแล้ว โอ้ เจ๋งจังเลย ขอบคุณนะ วิชาคาราเต้ไม่ได้ไรประโยชน์แล้วล่ะ กลับให้แตงโมกัน เป็นแตงโมที่หวานมากเลยอะอร่อยจัง
Oh my.
แนนซี่เธอหิวขนาดนั้นเลยเหรอ มีเนื้อแตงโมอยู่บนหน้าเธอด้วยนะ โอ้แนนซี่เธอได้อาหารน้อยอีกแล้วงั้นเหรอ ส่วนเท็ดก็โชคดีอีกครั้ง แต่ยังหรอก ใหญ่กว่าทุกคนก็คือทวิกส์ของแอนนี่ยังไงล่ะ เธอโชคดีมากเลย แนนซี่เธอเริ่มก่อนไหม โอ้ก็ได้ทวิกส์ของฉันถึงจะเล็กแต่ก็อร่อยมากนะ ตอนนี้มาลองกันเลย แต่มันเล็กมากเลยเธอต้องไม่ได้รับรสชาติแน่นอน มันต้องอร่อยสิ ฉันมีวิธีกินแล้วล่ะ งั้นก็มาลองกันเลย อร่อยจริง
Mmm, yummy.
ใช่ แต่เราต้องรออีกนานแค่ไหนกันนะ แนนซี่นี่มันนานกันไปแล้วนะรีบหน่อยได้ไหม เพื่อนๆหลับกันหมดแล้วในขณะที่เราให้เธอกินนะ อะไรเหรอแนนซี่กินอยู่อีกเหรอเนี่ย โอ้เซ็งชะมัดเลย แอนนี่เธอกินก่อนเลยได้ไหมล่ะ ได้เลยแน่นอนฉันเต็มใจมากฉันจะจัดการกับมันให้เร็วกว่าแนนซี่แน่นอน โอ้ว้าว ทวิกซ์มันดูวิเศษมากกลิ่นยังหอมมากด้วยตอนนี้มาลองกันเลย อร่อยจังเลยอ่ะ ยำยำยำเหลือแค่อีกเดียวเท่านั้นกินหมดแล้วหนึ่งแท่งเหลืออีกแท่งที่สอง ฉันจะกินมันเดี๋ยวนี้เลยคอยดูนะ มา มา มาเลย แบบนี้แหละฉันรับได้แล้วโอ้แอนนี่เธอดูเหมือนยีราฟเลยอะคอของเธอยาวมากเลย เทสเธออยากกินทวิกซ์แล้วหรือยัง แนนซี่ยังกินไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ย ง่ายเหมือนปอกกล้วย โอ้ฉันมีไอเดียเจ๋งๆแล้วล่ะคอยดูนะ เฮ้ยแนนซี่ฉันคือเสือที่หิวโหยนะฉันมากินเธอและก็ทวิกซ์ของเธอด้วย โอ้ตลกจังเลยเลิกเล่นได้แล้วนะเจ้าโง่รีบกินทวิกซ์ของเธอเร็วเข้า ฉันแค่อยากเล่นนะ ตอนนี้ฉันจะกินให้หมดเลย อร่อยจังเลยช็อกโกแลตแท่งโปรดของฉัน ฉันกินหมดแล้วล่ะ แล้วอะไรต่อล่ะ ว้าวมันคือลูกกวาดพร้อมแยมรสเปรี้ยวนะ เท็ดได้ห่อเล็กๆไม่ต้องกังวลนะแต่ส่วนแอนนี่สีหน้าประทับใจเหมือนเดิม โอ้ ใช่แล้ว ใหญ่มากเลยล่ะฉันไม่คิดว่ามันจะมีใหญ่ขนาดนี้มาก่อนนะเนี่ยแนนซี่เธอเจ๋งไปเลย นี่เท็ดเริ่มกับลูกน้อยของเธอสิโอ้ใช่ห่อเล็กมากเลยแต่ไงล่ะมันก็อร่อยไม่เปลี่ยนอยู่ดี แต่ว่ามันเล็กมากเลยอะ แถมแยมก็เล็กเหมือนกัน แต่ช่างเถอะงั้นมาลองกันเลย มันต้องอร่อยแน่ๆฉันมั่นใจ อร่อยจังเลย แต่หมดแล้วเหรอ โอ้ให้ตายเถอะแอนนี่เริ่มเลยได้เลยตอนนี้เอาลูกกวาดออกมา ว้าวมีเยอะจังเลยอะ ฉันมีไอเดียแล้วล่ะ ฉันคิดว่าฉันจะเอาขนมออกมาเรียงทั้งหมด แล้วก็เทแยมลงไป แบบนี้แหละมันต้องอร่อยแน่ๆมาดูกันเลย โอ้ยเปรี้ยวจังเลย งั้นก็ใส่แยมลงไปเลย พร้อมแล้ว เทสดูสิไม่ดีกว่าเดี๋ยวเธอจะกินของฉัน ฉันไม่แบ่งหรอก เปรี้ยวจัง แต่อร่อยมากเลย ฉันก็อยากกินนะโอ้ไอเดียจะแอบจิกไปสักหน่อยแอนนี่ต้องไปสังเกตเห็นแน่นอน โอ้ยเหลืออีกนิดเดียวแล้วล่ะ1 2 3นี่หายไปไหนหมดแล้วอะเท็ดเธอกินขนมของฉันไปใช่ไหม โถมันขี้ขโมย ตอนนี้ฉันจะสอนบทเรียนให้เธอเองเอาไปเลย โอ้แอนนี่ฉันคิดว่าเท็ดกินมากพอแล้วล่ะ เท็ดไม่เป็นไรนะเปรี้ยวหรือหวานล่ะ โอ้ฉันคิดว่าเธอชอบการลงโทษแบบนี้นะ เอาล่ะแนนซี่ได้เวลาเริ่มกินแล้ว โอ้ว้าวมันดูเจ๋งมากเลยอะ ขนมอันใหญ่เป็นไซส์ที่เหมาะกับฉันเลย โอเท็ดโทษทีนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ แล้วแยมรสเปรี้ยวล่ะ โอ้ว้าวอันใหญ่มากเลย ตอนนี้ก็มากินกัน มาราดแยมลงไปในเยลลี่ของฉันเยอะๆเลยมันน่ากินจังเลยอะ เอาล่ะได้เวลาลองกันแล้ว อร่อยจังเลย โอ้โหเหมือนมีคนอยากกินด้วยนะ พวกเธอยังมีชีวิตกันอยู่ใช่ไหม ออกจากแพ็กเกจได้แล้วใช่ไหมอะแอนนี่อยากกินล่ะ โอ้ฉันไม่แบ่งหรอก มานี่เลยของกินของฉัน ฮะ แม่จ๋า เฮ้ย โทษทีนะฉันไม่ตั้งใจนะ แต่ว่าเยลลี่แตกเป็นเสี่ยงๆเลยตอนนี้เธอสามารถกินกับฉันได้นะ แล้วฉันล่ะ แล้วเรามีอะไรนะ โอ้ไม่นะมันน่าเสียใจสุดๆเลย ฉันกินไม่ลงอะ และฉันได้ชุด Happy Meal ว้าวนี่แหละฉันอยากได้ฉันจะเปิดแล้วนะ มีอะไรล่ะแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็เฟรนช์ฟราย มันฝรั่งทั้งกรอบและอร่อยอร่อยจังเลย จะจุ่มมาในช็อกโกแลตแล้วนะ อร่อยมาก ฉันจะจุ่มทั้งหมดเลยล่ะ ใช่แล้วเฟรนช์ฟรายด้วย กินกับช็อกโกแลตนี่มันอร่อยสุดๆเลย ว้าว โอ้ฉันก็อยากได้เหมือนกันนะ โอ้ใช่ตอนนี้แฮมเบอร์เกอร์ จุ่มในน้ำพุช็อกโกแลตเลย น่ากินจังเลย ฉันสงสัยจังว่ารสชาติของมันจะเป็นยังไงนะ อร่อยจัง ว้าวนี่คือสิ่งที่อร่อยที่สุดเท่าที่ฉันเคยกินมาเลย ฉันกินมื้อกลางวันเสร็จแล้วล่ะตอนนี้ก็ตาเธอโอ้ฉันไม่อยากกินเลย มันน่าขยะแขยงสุดๆเลยสยองด้วย โอเคฉันมีน้ำพุช็อกโกแลตอยู่นะ แต่คงไม่ช่วยให้รสชาติดีขึ้นแน่นอน โอ้ยน่าขยะแขยง ไม่ไหวแล้วอ้า แต่บางทีถ้าฉันจุ่มมันในช็อกโกแลตเยอะๆอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ ฉันจะกินมันให้หมดในคำเดียวเลยมาดูกัน โอ๊ยฉันต้องล้างปากด้วยช็อกโกแลตด่วนแล้วล่ะ โอ้ยเขายินชั่วหน่อย ฉันจะเปิดก่อนนะมาดูกัน มันดูกันเลย ให้ตายเถอะฉันไม่ชอบเลมอนเลย โอ้ฉันน่าจะมาจุบยักษ์ ว้าว อร่อยจังเลย ฉันจะจุ่มลงในน้ำพุช็อกโกแลตแล้วนะ จุ๊บจุ๊บกับช็อกโกแลตนี่แหละ ลงตัวที่สุดเลย แล้วก็อย่าลืมโรยหน้าด้วย sprinkle ด้วยนะ น่ากินสุดๆ นี่มันสวรรค์ อ๋อแล้วฉันต้องทำยังไงดีกับเลมอนเนี่ย โอ้ฉันจุ่มในช็อกโกแลตก็ได้ นั่นแหละ โอ้ ฉันไม่อยากกินของเปรี้ยวนี่เลย โอ้แต่ก็จะลองดู โอ้ยเปรี้ยวสุดๆเลยอะเปรี้ยวจนขนลุกเลยเนี่ย อร่อยไหม เธอกำลังหัวเราะอะไรอะ กินกับช็อกโกแลตแน่นอนมันไม่ช่วยเลย เพราะนี่มันของที่เปรี้ยวที่สุดในโลกเลย เลมอนลูกสุดท้ายแล้ว ฉันกินจุ๊บจุ๊บของฉันหมดแล้วล่ะ
All right, all right, all right.
โอ้ไม่ มาเปิดกันเถอะ เย้ ของฉันเป็นเยลลี่สุดอร่อย โอ้ไม่ ของฉันคือพริกอะ พริกกับช็อกโกแลตเหรอ บางทีช็อกโกแลตจะทำให้มันรสชาติดีขึ้นก็ได้นะ ฉันจะลองดู โอ๊ย ไม่ รสชาติของพริก โอ้เผ็ดมากเลย ไม่ไหวแล้ว กินพริกแล้วเข้า โอ้ ก็ได้ มาลองกันจุ่มเยอะๆเลย นั่นแหละ หนาแบบนี้ฉันต้องกินมันให้หมดนะ ทำได้ แต่มันก็ยังสยองอยู่ดีอะ ว้าวเธอกินเข้าไปได้ยังไงกัน อีกแค่นิดเดียว ฉันติดไฟ ไฟไหม้แล้วฉันต้องการน้ำด่วน ใช่ ก็ยังชั่วหน่อย เก่งมากเลยเธอทำดีมาก ตอนนี้ก็ตาฉันแล้ว ฉันจะคีบมันขึ้นมาอย่างระมัดระวังด้วยตะเกียบ อร่อยจังเลย ฉันจะจุ่มมันในช็อกโกแลตกัน ว้าว ช็อกโกแลตนี่มันอร่อยเกินบรรยายเลยล่ะ งั้นฉันมาเทมันลงในจานเลยแล้วกัน ตอนนี้ฉันก็มีจานเยลลี่ที่เต็มไปด้วยช็อกโกแลตแล้วล่ะ อร่อยจัง มีความสุขมาก เป็นเส้นพาสต้าแสนอร่อยอะฉันจะกินให้เกลี้ยงจานเลย ดีจัง เลียเลยละกัน เธอทำอะไรนะ ฉันอิ่มจังเลย แล้วเข้า เดี๋ยว งั้นฉันจับของเธอนะ โอ้ไม่นะ นั่นมันคือปลา ฉันได้ฮอทดอก ส่วนของเธอได้ของชวนอ้วก นี่มันฝันร้ายชัดๆเลย โอ้ปลาเคลือบช็อกโกแลตอะแล้วฉันต้องกินมันด้วย โอ้น่าขยะแขยงสุดๆเลย โอ้จะอ้วก แล้วเธอกินได้ยังไงอะ ฉันไม่อยากทรมานนานฉันจะกินให้หมดในครั้งเดียว ว้าวเก่งจัง ตาเธอกินแล้วล่ะ สนุกจังเลยฮอทดอกกำลังวิ่งเข้าไปในช็อกโกแลตแล้วฮอทดอกเคลือบช็อกโกแลต ตอนนี้แหละอร่อยเลย ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแกนแล้ว โอ้รสชาติมันอร่อยมากเลยฉันจะเคลือบแกนไปได้เยอะในช็อกโกแลตเลย โอ้ใช่ มันเจ๋งมากอร่อยด้วย โอ้ใช่นี่มันดีมากเลย อร่อยด้วย ไม่สนใจหรอก ขอฉันเปิดก่อนนะ โอ้ให้ตายหัวหอมเธออยากรู้ไหมว่าฉันมีอะไร ว้าว มันคือภูเขาของคัพเค้ก มันอร่อยสุดๆเลยกับครีมเนี่ย น่ากินมากเลย แล้วก็อร่อยจังเลย แต่แค่อันเดียวยังไม่พอนะ ต้องกินมากกว่านี้อีก แล้วก็จุ่มไปในช็อกโกแลตเลย มาลองกัน โอ้อร่อยจังเลย กินกับช็อกโกแลตก็ยิ่งอร่อยมากขึ้น ขอฉันขอบ้าง สักอันก็ยังดี อีก แล้วก็อีก สองอันพร้อมกันในช็อกโกแลตก็ยังได้ อร่อยมากเลย ฉันจะกินให้หมดเลย
Awesome!
แล้วเข้าตาเธอแล้ว โอ๊ยกลิ่นแรงมาก ฉันสงสัยจะว่าช็อกโกแลตช่วยหัวหอมได้ไหม งั้นฉันจะราดมันลงไปแล้วก็ เอามาถูกันแบบนี้ดูดีขึ้นเยอะเลยฉันจะลองแล้วนะ เอาไม่นะช็อกโกแลตไม่ช่วยเลยเป็นจานที่แย่ที่สุดเลยฮ่าฮ่าเธอนี่ตลกจังเลย โอ้ เหม็นสุดๆเลย อย่าทำอีกนะ โอ้เย่ ฉันได้ของอะไรล่ะ นี่มันอะไรเนี่ย เปียกแข็งขนาดนี้มันคืออะไร กินแล้วเข้า งั้นฉันจะเอาหอยนางรมมาก่อนละกัน มันน่าจะรสชาติดีขึ้นด้วยช็อกโกแลตนะ ฉันจะลองกินดู นั่นแหละลองเลย มันน่าจะช่วยก็ได้นะ โอเคเป็นหอยนางรมที่ชวนอ้วกมากเลย โอ้ฉันมีความคิดได้ดีแล้วฉันใส่ช็อกโกแลตให้เต็มเลย บางทีแบบนี้อาจจะดีขึ้นกันได้นะฉันจะลองดู โอ้ไม่ล่ะหลังจากที่ทำมาทั้งหมดมันก็ยังชวนอ้วกอยู่ดี ใช่งั้นฉันจะเอาขนมสุดวิเศษนี้จุ่มลงไปในช็อกโกแลตแล้วนะ แล้วก็มากกว่านี้อีก แล้วฉันจะโรย sprinkle ด้วย เยอะๆเลย ตอนนี้ก็มาลองกัน ว้าว อร่อยจังเลย มาร์ชเมลโล่กับช็อกโกแลตนี่แหละที่ฉันต้องการ จะกินให้หมดเลย โอ้ทำไมเธอถึงได้แต่ของอร่อยๆนะ โอ้นั่นมันน่ากินจังเลย ฉันก็อยากลองสักชิ้นบ้าง โอ้ย ฉันจัดการแบบทดสอบนี้ได้แล้วล่ะ ยืดเส้นสักหน่อย โอ้ไม่นะ มันคือหนอน ทำไมไรนะ โอ้ไม่ ส่วนฉันได้คุกกี้ M&M แสนอร่อยอะ เป็นคุกกี้ทั้งสนุกและอร่อย จุ่มมันในน้ำพุช็อกโกแลตเลย แล้วก็ฉันจะลองมันเดี๋ยวนี้ ฉันมั่นใจมันอร่อยสุดๆเลย ขอฉันสักอันนะ เฮ้ยไม่ ฉันจะกินคุกกี้ให้หมดคนเดียวเลย จุ่มมันทั้งหมดในช็อกโกแลต ดูดีขึ้นเยอะเลย อร่อยจัง โอ้พระเจ้า ใช่ ฉันกินหมดแล้วล่ะ โทษที ตอนนี้ก็ตาเธอแล้ว
You.
ฉันไม่อยากทำมันเลยอะ ฉันไม่อยากกิน เอาตะเกียบไปสิ โอ้คีบหนอนขึ้นมา
Oh no!
แล้วก็จุ่มลงไปในช็อกโกแลตล่ะ
No, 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 please.
เอ้ย หนอนสดๆ อีน่าขยะแขยงสุดๆเลย ฉันไม่อยากกินมันเลยอะ โอเค ถ้าฉันเทช็อกโกแลตลงไปในถ้วยหนอน มันจะดีขึ้นก็ได้นะ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนรสชาติของหนอนได้จริงๆเหรอ โอ้ให้ตาย นี่มันน่ารังเกียจและน่าขยะแขยงสุดๆ ฉันทนดูไม่ไหวแล้ว โอ้ในที่สุด ฉันทำได้ แต่มันสยองมาก
You.